สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านในเกม Overwatch สอง พี วี พี Beta นะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มา โอ้โหก็เล่นมาหลายเกมเล่นมาเยอะแล้วนะครับผมในสำหรับภาคสองเนาะก็มาพูดถึง support ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า เอ่อถ้ามีได้ทุกเกมก็จะดีมากสำหรับในฝั่งฝั่งของเรา หรือว่าฝั่งศัตรูคือผมเชื่อว่าอีกหนึ่งตัวละครที่ มีโอกาสแบบ pick rate ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับอานาฮะแม้ว่าจะโดน nerf ไปแล้วในอีก patch หนึ่งอ่ะมันจะมี patch ที่เอ่อ nerf กระสุนอานาไปเนาะแล้วก็ลดเวลาของระเบิดไปนะฮะแต่ก็ผมว่ายังเป็นหนึ่งตัวที่เก่งแล้วก็มี skill ที่ไม่เหมือนใครนะครับโอเคซึ่งก่อนจะดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเปิดใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับสำหรับ ana Armory นะครับผมในส่วนของ skill เนี่ย คือ skill heal เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่า feeling ก็จะสไตล์บาติสนะครับคล้ายๆกันนะ เอาแบบคล้ายๆเนาะคือยิงได้เหมือนกัน Nano Boost ก็เป็นหนึ่ง skill ที่ดีมากๆ ที่สามารถ save เพื่อนได้ แล้วก็สามารถทำให้ ultimate ของเพื่อนหรือว่า damage ของเพื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น Sleep Dart เป็นอีกหนึ่ง skill ที่เรียกได้ว่าเอ่อปิด ปิดแบบการใช้ skill ของศัตรูได้ได้ได้เกือบหมดทุก skill เลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณยิงแม่นๆเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบไม่ว่าจะเป็นเกนจิอะไรอย่างนี้คือหายหมดนะครับผม Biotic Grenade เนี่ยแหละฮะอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวเดียวที่มีมี skill นี้ที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ย heal ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้มันลดเวลาลงไปแล้วนะครับผมจะปกติมันจะนานกว่านี้ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ควรจะมีครับ เพราะว่า heal ไว มี Nano Boost มีทำให้ศัตรูเสียจังหวะ แล้วก็มีทำให้ศัตรู heal ไม่ได้ โอเค ไปเข้าเกมดีกว่าครับผม มาครับผมสำหรับอันนาอามารีนะ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า ถ้าเกิดคุณฮิวเก่งๆนะ ยิงแม่นๆนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากครับผมเนี่ยตอนนี้กระสุนก็สิบห้านัด เอ๊ะ อันนี้ nerf ป่าวะจำไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ย nerf ครับทำให้มัน ลดระยะเวลาลงไป Sleep Dart นี่เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดีมากๆนะครับ ยอมรับเลยฮะ ใครยิงโดนนี่คือแบบ โหดจัดๆนะครับผม ไป ลุย Capture the objective นะฮะ โอเค แต่ส่วนใหญ่ผมเล่นมาแบบสมมุติว่าสัก สักสิบเกมอ่ะ เราจะเจออันนาอย่างน้อยก็ ครึ่งครึ่งอะครับ อย่างน้อยห้าเกมอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอันนานะครับ แต่ว่าจริงๆก็เนาะอย่างที่ผมบอกครับเนี่ย อ่าหลับไปด้วยนะขนาดขนาดกดกันยังหลับ <laughs> ยังหลับเลยฮะ ยิงมาก่อน อืม ไอ้ยา ดีเพื่อน ไอ้ยา ไอ้ยาทำหนึ่งนะผมจะไปไหนดีเราควรจะเข้า point ก่อนไหม สวยเพื่อนแต่ผมทำฮิวไม่ได้เออฮิวนะห้ามฮิวแล้วห้ามฮิวแล้ว สวยมาก ลุยไปเลยเพื่อนลุยไปเลยลุยไปเลยสวยครับสวยสวยสวย เห็นไหมครับห้ามฮิวทีบอกเลยว่า support <laughs> ก็ support นะครับจริงๆ โอเคฮะ warp กลับมาเลยเพื่อนน่าไปยิงมาฮะยิงไปยิงไป โอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อนฮึบสวยฮะสวย ไปเลยเล็งยิงก็ได้นะจ๊ะ ทำ damage ทำ damage ก็ได้นะครับ อ่าฮึบอ่าไม่โผล่โถสายอุตส่าห์ยิงเผื่อเลยเมื่อกี้ กลับมาก่อนเพื่อนไอ้หยาโอ้ยเกจิ ไม่ทันโทษทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้หยา อืมห้ามฮิวไปก่อนเลยไม่ต้องมาเพื่อน ไม่น่ารอดแล้วผมอะ ได้อยู่เว้ย อืมโอเค <laughs> โอเค โอเค อืมตายครับพอดีสวย สวยอยู่ อืมไปไม่ทัน ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาเดเมจเพื่อนจะมายังวะ ไอ้ยาไปไม่ได้กดแท็บดูเมื่อกี้ <laughs> โอเค ultimate ของเกนจิก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ น่าจะได้อยู่นะ ยิงมาก่อน โอเคโอเค เพื่อนระเบิดไอ้นี่ลงไอ้ยา เกนจิได้ยังเกนจิผมรอเกนจิอยู่เนี่ย โอ้โดน Pulse Bomb ครับ <laughs> เพื่อนตายกันหมดเลย อ่ะยิงไปโอ้ยนึกว่าจะยิงโดนกลับมาก่อนเพื่อนกลับมาก่อน อ่ะแล้วเพื่อนไปยืนให้เขายิงทำไม <laughs> สวยเพื่อน อาวุธมาแล้วเพื่อน ไปเลยนั่นแหละครับ หลับไปไม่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  สวยครับเพื่อน โอเคฮะโหเมื่อกี้เพื่อน ultimate ด้วยนี่หว่าแมคครี แคสซิดี้ดิ เรียกผิดทุกคลิปแบบผมบอกเลย โอเค ไอ้ยา หลับไปดิเพื่อนไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวเอาให้ตายเพื่อนจะตายอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาก่อน โอ้มอยล่ามอยล่าที่มอยล่าเป็นหนึ่งตัวที่สนุกนะ เย้ยอือหือฮิวไม่ทัน ฮิวอยู่เพื่อนอืม หลับไปตัวนึงอ่ะใครหลับวะลุยโอปะเออลุยโอหลับครับ <laughs> ไหวไหม ยื้อได้อยู่นะยื้อได้อยู่ครับ อ่ะยื้อไปเพื่อนยื้อได้ยื้อไปแต่ไม่น่าไหวแล้วล่ะดูจากสภาพฮะไอ้ยา ไม่น่ารอดสภาพนี้โอ้โหหิวอะไรขนาดนั้น <laughs> ไปฮะ แต่จริงๆจะเล่นแบบอันนานี่คือจะเน้นแบบ เน้นฮิวด้วยตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเมโทไซอีก เออ ไอ้ยาโดดใส่หน้าอีกแล้วเพื่อนไปไหนแล้ววะล่ะ เพื่อนเราเขาเออเพื่อนเราเขายึด point แล้วครับฝั่งนู้นเขาดันแบบไม่ให้เราเข้า point เลย โอเคโอ้โหเพื่อนเพื่อนชุบว่ะขอบคุณมากครับอ้าวแล้ว <laughs> เกนจิตายแน่ๆฮะสภาพนี้โอเค ไปฮะ อ่าห้ามฮิวแล้วเพื่อนอะไรทำอะไรเรา <laughs> มายืนฮิวโชว์ทำไมเราเอ้ยมายืนกันโชว์เฉยเลย โอเค โวฮอกเอ้ยไอ้นี่วะเนี่ยจะมาเผาบอลเปล่า โอ้ทำละ ไอ้ยา กลับไปเนี่ยไม่กลับอ่ะเพื่อนอ่าตายไปไม่กลับก็ตายไป ฮิวอยู่เพื่อน ไอ้ยาลุงเงียติเมทซะหน่อยแล้วกันเสียดายว่ะ ได้ไหมเพื่อนได้ว่ะได้ปะ ตัวท้ายตัวท้ายสวยครับผม ถือว่าโอเคอยู่ผมก็ยิง damage ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> มันเป็นตัวละครที่แบบแม่อยากจะยิงคนก็อยากยิงอยากฮิวก็อยากฮิว ไปฮะลุยกันต่อ โฟกัสเทค เอ้ยมาอีกแล้วเหรอเพื่อน โอ้ยไม่โดนทุกดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย้ย ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับ แคสซิดี้ เออสวย ยิงก่อน อืออือ เกนจิเหรอ โดนไหมไม่โดน ปาฮิวไปก่อนนะห้ามฮิวไปก่อนไม่โดนเลยนะฮะ เยี่ยมไปเลย เออ ได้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  เย้ยมาเปล่ามาเปล่า เออหลับเอ้าไม่หลับอีกโดนโล่ โซเจอร์ข้างบนเหรอ เออ ฮิวแล้วเพื่อนนั่นแหละสวย เอา ไอ้ยา เอาไม่โดนยิงไม่โดนนี่สลิปทัดไม่โดนติดพื้นเลยเมื่อกี้ชนพื้นไปแล้วฮะ เรียกว่า ยื้อยื้อยื้อไว้โอเคยิงไม่โดนเลยผม โอ้นั่นก็บินสูงเกิน โอเคเพื่อนไป ultimate มาแล้วจ้า ได้เปล่า เอาเอาเอา ไอ้ยา โอ้ฮอกมายังยังนี่หว่า เกนจิเกนจิเกนจิ เอาไปเลยเพื่อน โอเคโอ้ โอ้โหโดนอย่างนี้หนีไม่พ้นเลยฮะ อย่างน้อยมันก็พาไปแล้วดังนั้น รอบต่อไปน่าจะ Nano Blade ได้นะครับ หรือโวฮอกก็ได้ โอเคไปเลยเพื่อน ลุยครับ แต่เสียงปืนนานๆนี่แน่นขึ้นปะ ใช่แหละ ไอ้ยา ไอ้ยา เยอะโอ้โห ชุดเดียวตายเลย โอ้โหโอ้โห หลับไปดิครับเพื่อน เอาบูทไปอือหืออุตส่าห์จะบูทช่วย เสียใจเลยช็อตนี้แหม ผมว่าฝั่งเรา damage มันไม่พอปะ โดยส่วนตัวเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ damage ไม่พอฮะ แล้วพี่มาสเต็ประแดดใส่ใครครับเนี่ยดากอนมีคำมีไปแล้วฮะ ไม่โดนใครแต่ได้ตัวนึงฮะ โอ้โหต้องเข้า point แล้วเพื่อน ต้องเข้า point แล้วเพื่อนต้องเข้า point แล้ว ไอ้หยาไอ้หยาโอ้มีโอสไตอีก อ่ะฮิว อ่ะหลับไม่โดนอีกโอ้โหอุตส่าห์ ให้หลับโดนข้างบนแล้วโอ้โหติดเลยคราวนี้ติดเลย ส่วนเพื่อนเพื่อนชุบเหรอชุบได้ด้วยโอ้โห อ่ะฮิวไปให้เพื่อน ไอ้นี่ก็โอ้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> โอเค ได้ไหมครับ มันมี ultimate แล้วด้วยแล้วฮิวน่าจะไม่ไหวแล้วครับสภาพนี้ไปลุย point ที่สามครับ <laughs> มาเปลี่ยนตัว กลายเป็นโอริสาเนาะ โอเคผมว่าเป็นตัวฮิวที่ ยังไงก็มีประโยชน์ครับจริงๆ แม้ว่าจะโดน nerf ไปยังไงผมว่ามันก็ยังต้องหยิบมาเล่นอ่ะคือหยิบมาเล่น อย่างน้อยคือไออะไรนะ ห้ามฮิวนี่แหละคืออ่ะ โอเค <laughs> โอเค อะไรเพื่อนอะไรโอ้ไม่โดนอีกแล้วเหรอ <laughs> เสียใจเลยว่ะ โอเค เย้ยโดนแน่ ผมไม่ฮิวผมฮิวไม่โดนโอเค โอเคสวยอยู่เพื่อน อ่ะยังได้อยู่นะได้อยู่นะอุ้ย พาอยู่นี่อ่ะแล้วผมกดชิปทำไมเนี่ย โทษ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  ยิงมาเพื่อนยิงไปสวยฮะสวยฮะโอเค ไอ้ยา โอเคเยอะฮิวก่อน ไปแล้วเพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ ไม่หลับด้วยเพราะไม่โดน โอเคสวยครับ เซนเซอร์ข้างหลังเหรอ นี่เอาผมฮิวไม่ทันอีกแล้วเมโทรจะเย้ยรู้นะว่าจะลงนี้ อย่า ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนเออ ลุกขึ้นมาเพิ่มเลือดขึ้นมา แล้วถ้าใครอยู่คนเดียววะน่ะเหมย ไม่โดนอีกแล้วไม่เป็นไร <laughs> ผมก็รีบใจร้อนยิงเหลือเกิน กลับเพื่อนกลับมา Hero Never Die แล้วว่ะ สเต็ปแรแดดครับ ไม่น่าจะโดนใครปะ โอเคฮะเอ้ยข้างหลังมา Tracer Tracer ไอ้ยาวโอ้โหก็จะยิง Tracer <laughs> กระเด็นออกนอกเลยผมกระเด็นอัดกำแพงแล้วเมื่อกี้ เพื่อนชุบวะโอ้สุดยอดจริงๆว่ะเมอร์ซี่คนนี้ โอเคฮะเอาข้างหลังโดนเหรอ ไปเลยเพื่อนอันด้วยมาละ กลับมาก่อนเพื่อนกลับมาก่อนสวยฮะ โดนไหม Sleep Dart ไม่โดนอีกแล้วเหรอ เออผมว่าบูทเหมยไหม ให้เหมยคลิกซ้ายยิงอ่ะจริง น่าจะอ้าวโอเค น่าจะแรงสุดแล้วตอนเนี้ย ไอ้ ไอ้ยามันหยิบมันหยิบมาแล้วมันหยิบมาบ้างแล้วมันหยิบบ้างแล้วโอ้ ไปเลยเพื่อน เอาว่าจะบูทเหมยอะไรบูทนู้นไปละ เออหลับ นี่หลับแล้วก็ไอ้นี่ต่อด้วยเลยสเต็ปแรดแดดครับมาให้เข้าฮะดูดเข้ามา ฟรีดอนมูฟครับ Meteor Strike ลงใส่ผมอีกแล้วโอ้ยา มาดิครับ ไอ้ยาเออหลับ ไม่ไหวมั้งเพื่อนโอเคฮิวก่อน ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โหห้ามฮิวอีก ไม่น่าไหวมั้ง ผมก็พยายามฮิวเพื่อนอยู่นะโอ้ยแต่ไอ้นี่ก็ยิงใส่ผมคนเดียวเลย <laughs> เหมยเรามาช่วยไหวไหม โอเคฮะ โอเคเย้ยโยนมาอีกแล้วโยนมาอีกแล้วอย่า อย่าเพื่อนอย่า My ultimate is charging ไอ้ไม่โดนอีกอุตส่าห์จะยิงให้หลับ สู้ได้เพื่อนสู้ได้สู้ได้ เพราะมันทำไมไม่ยิงเรามันเอ้าแล้วโดนโดนผมเฉยเลยไอ้ยา โอ้โหไม่ไหวครับ ผมว่าต้องกลับก่อนอะไม่น่าไหวเอาแล้วเหมยไปไหนวะน่ะ เหมยใจเย็น ฮิวก่อน เออ หลับอ้าว Sleep Dart หลับเฉยเลยแต่เพื่อนเหมือนจะ ชุบแล้ว ตายโอเคสวยแล้วตายหนึ่งแล้วครับอย่างนี้เอา เอาอะไรล่ะเพื่อนฮะ อะไร Meteor Strike แล้วมันลงข้างหลังด้วยเออหลับไปเลยเพื่อน ไอ้ยา ได้ไหมได้ไหม พาร์ทว่ะไม่ต้องพาร์ทเพื่อนไม่ต้องพาร์ท เต็บประแดดไปเรียบร้อย โอเคไปเลยเพื่อนไปลุยไปเลยลุยไปเลย ไอ้ยา สวยอยู่สวยอยู่โอ้ทำแล้ว เอาไปอาจารย์ มันมาหาผมอีกแล้วโอ้โดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วโอ้ยโดนอยู่คนเดียว เพื่อนชุบ แล้วเพื่อนก็ฟรีวันมูฟด้วยฮะสุดยอดฮะอ่ะแล้วอันติหายเหรอ เออ อืมใส่ป้าไป ผมโดนอยู่คนเดียวเลยเนี่ย หิวเหมยอยู่ ลุยมันโอเค ได้แล้วโอ้โหโคตรเดือดฮะ ฮิวไปหมื่นหนึ่ง damage ห้าพันก็ถือว่าโอเคครับ <laughs> เดือดมากนะครับผมเดือดจริง นะครับผม สุดยอด โอเคไปลุยกันต่อครับเป็นเกมที่โคตรเดือดเลยเกมเนี้ย โอเคครับผมมาลุยกันต่อครับโหเกมที่แล้วเดือดเดือดแบบเดือดมากเลยนะ เออเล่นกันแบบครบสามเลยนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้เวลานานมากครับ มาฮะโอเค เฮ้ยเพื่อนลุยเหรอ แล้วคนอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยโอ้ ดีว่าว่ะ ดีว่าไม่กลัวกูฮันโซโอ้ยเหรอ อุ้ย อะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอ่ะ อ๋อระเบิดของไอ้นั่นไงระเบิดของ บัชชั่น เพื่อนโดดมาแล้วเอาไปเลยไม่ละห้ามฮิวห้ามฮิวสวยฮะแป๊บเดียวตายแน่นอน สวยอยู่โอ้โห นี่นะครับฮิวก่อนนะครับ ห้ามฮิวแล้วสวยฮะโอเค ถือว่าโอเคอยู่ เราเสียแค่ตัวเดียวครับมันเสียหลายตัวเลย อ่าผมบอกแล้วว่าระเบิดระเบิดห้ามฮิวนี่ดีที่สุดแล้วจริงๆ ผมเชื่อว่าตัวละครใหม่ๆถ้าแบบมานะก็ต้องมีอะไรที่แบบห้ามฮิวได้บ้างแหละไม่งั้นมันจะไม่งั้นนาก็มีแบบมีแบบนี้อยู่คนเดียวนะ อ่าบัชชั่นอะไรของเขาวะน่ะ เนี่ยยิงไปฮะยิงไปยิงไป ฮิวเพื่อนครับฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนก่อนอืมเออเออ โอเคฮะ อ่าห้ามฮิวไปเย้ย ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ไอ้ยา ยังไงมันเล่นระยะไกลไม่ได้ครับบัชชั่นอะระยะใกล้เท่านั้นฮะ เชื่อมั่นเลยว่าเราจะฮิวได้เรื่อยๆนะฮะ โอ้ยมันมีการหลอกด้วยว่ะฮึบฮิวก่อน จะได้เพิ่มอัตราการฮิวด้วยนะ ยิงไปฮะเพื่อน ฆ่ามันเพื่อนสวยมาก ไม่โดนโทษทีไม่เป็นไร อันนี้ไปมาละ โอเคไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน ยังไม่ยังไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับปกติ ไม่รู้ใช้ไปทำไมโหติเราครบหมดแล้วเนี่ยผมกลัวว่าจะใช้คนเดียวนี่คือใช้ทั้งทีมไงหลักๆยิงมั่งยิงมั่งนะ ยิงยิงยิงฮิวฮะไอ้หยาโยนไป อืมโดนดูดโดนดูด อยู่ได้อยู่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 ไกลครับอยู่ไกล incoming ฮะ หลับไปดิครับนอนไปเพื่อน นอนไปเลยเพื่อนแล้วเพื่อนเราก็นอนเช่นกันฮะแล้วผม boost อะไรไม่ได้นะฮึบโยนได้ไหมไม่ ไอ้เมื่อกี้น่าจะ boost นะเสียดาย Let the dragon consume you ไปแล้ว ขอนูก็ ultimate เช่นกันฮะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหแล้วหลบไปตั้งโอ้โหเกือบโดน มีคนมาปะ โอเคผมรอก่อนผมไม่รีบกลับไหมเพื่อน กลับไหมเพื่อน โอเคผมเก็บ ultimate ไว้ก่อนนะไม่รีบไม่รีบอุ้ย ultimate เอา <laughs> แล้วพี่ ultimate เรานะน่ะ จริงๆ ultimate Bastion ผมก็ใช้ ใช้ยากนะถ้าไม่ใช่จังหวะนัวจริงๆอ่ะคือใช้แบบใช้ยากมากครับแต่ damage มันแรงไง โอเค ผมยังอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รีบ Roadhog เหรอโห Roadhog นี่ผมว่าของหวานเลยนะของหวานนานเลยนะถ้าปลาห้ามฮิวได้นี่คือแบบ ฮิวไม่ได้ Roadhog นี่ก็คือแบบ แห้งเลยนะจริงๆ ไปเลยเพื่อนลุยได้เรื่อยๆลุยได้เรื่อยๆ โอเค อยู่แค่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนฮะเรียบร้อยแล้วมั้งน่ะ teammate เรามาแล้ว <laughs> นี่คือเรากดแบบศัตรูไม่ได้ออกจากบ้านเลยน่ะ เห็นไหมอาณาฝั่งนู้นก็มีนะเห็นที่ผมบอกครับ ไอ้ยาเอาหลับเอานอน <laughs> นอนคาบ้าน โอเคครับ อุ้ย you can hide บ๊อบไปอีกแล้วโอ้บ๊อบติดถ้าบ๊อบติดผมไม่บูทแล้วกันนะตอนแรกก่อนจะบูทซะหน่อย เออมาดิครับ สวยมากเพื่อน นอนไปเย้ย ฮึบอ่ะห้ามฮิวไปครับ บูทไหม ไม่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 ตอนแรกกะจะบูทละ <laughs> ไม่แล้วกัน อ่าอ้าวผมได้คิวเฉยครับผมได้คิวคิวที่เจ็ดแล้วเหรอเนี่ยโอเค ห้าสิบเอ็ดวิธีสุดท้ายครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ออกจากบ้านเลยครับผมบอกเลย โอเค กดยับอุ้ยมีวิดีโอว่ะวิดีโอก็เล่นลำบากอยู่แล้วอุ้ย เพื่อนชูได้ปะ เลยดากอนคอนซูมอยู่ไปแล้วโอ้ยอย่า หลับไปดิครับไม่ต้องมา เฮ้ยยิงทางไหนวะเนี่ย โอเค ไปเลยลุยไปเลยวัดไออะไรวะ Doomfist เออจะเรียกบัตชั่นจะเรียกซิกมาเรียกทุกอย่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่ Doomfist โอเคหลับไปดิครับ ฮ่าฮ่าฮ่าห้ามฮิวด้วยตายแน่นอนสภาพนี้ไม่ต้องคิดเยอะ เรียบร้อยครับน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะผมว่าดูจากเวลา สวยฮะ เมอร์ซี่ชุบแต่ไม่ได้เข้า point น่าจะเรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะ ดูเดือดมากๆสุดยอดเจอลิงก็ก็คือยิงหลับสบายเหมือนกันนะถ้าโดดมาแล้วหาจังหวะดีๆนะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับอนาฮะรีเพย์ดูเกมฮันโซ อ่ะโอเคครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมบอกคนจะหยิบมาเล่นจริงๆอย่างน้อยในทีมต้องมีสักตัวนะครับเป็นอานาคือเป็นตัวเลือกแรกๆที่ควรหยิบนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับขาดแค่ skill เดียวคือ skill หนีแต่ถามว่าสามารถตัวรอดได้ด้วยตัวคนเดียวไหมก็สามารถทำได้ด้วย skill อะไรนะ Sleep Dart นะฮะเพราะว่าคือถ้าใครแม่นจริงๆอ่ะบอกเลยว่า Sleep Dart ที่น่ากลัวมากและพลิกเกมมากๆนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ ulti นะแต่ก็พลิกเกมได้ดีสุดๆเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็มาเนี้ยแล้วกันครับสำหรับ ana Armory นะครับผมก็เป็นตัวละครที่คุณหยิบมาเล่นครับในวอตสองครับผม ไว้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอันนี้ไว้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ